Mo&nha family
ดีครับ
ค่ะ
วันนี้รายการโมนา Channel จะพามากินอาหารอร่อยที่ในเมือง กรุงเทพมหานครนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นวันหยุดของเรา เลยว่างก็เลยพามาหาอะไรกินอร่อยๆใช่ไหมร้านดังๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้านแรกเลยเดี๋ยวเราจะไปนี่กันค่ะ ไปขนมเบื้องวัดอรุณนะครับ อร่อยมากเลยนะ
เด็กๆก็มากินได้นะคะ
เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าน่ากินขนาดไหน อันนี้รถยังไม่ได้ขับนะครับพอดี
ใช่ค่ะ อุ้มน้องอยู่ค่ะ
คนดูแลน้องแตงโมลงไปข้างล่างนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยนั่งได้กัน3คนนะครับ
ส่วนแม่ก็ไปซื้อของกินนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่า ขนมเบื้องวัดอรุณเนี่ยอร่อยขนาดไหนและหน้าตาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาชมกัน นี่นะครับ ขนมเบื้องก็ได้ขึ้นมาแล้วถึงร้านขนมเบื้องแล้วแม่ไปต่อคิวมาให้
นี่ค่ะ
นี
แม่ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ
่ อันเบลเลอร์เทอร์เลยนี่กล้องนี้แม่นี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 ่
หอมมากเลยค่ะ
อันละ50 บาทดูดู
หอมมากเลยค่ะ
ดู เด็กๆดูนะ
แม่ใส่ไส้มะพร้าวนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ
มีของนั้นนะอันเล็กของพ่ออันใหญ่ใหญ่ตามตัวนะ
น่า
น่ากินมากเลย
หอมมากเลยค่ะ
น่ากินไหม หอมมากเลยไหนลองชิมก่อนนะไหนลองชิมก่อน
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ไส้เหรออันใหญ่มากเลยนี่ไส้ทะลัก
ไปก็ได้
อันละ50 บาท แน่นๆครีมแน่นๆอ้วนมากๆขนมเบื้องวัดอรุณนะครับ search กันดูได้ครับ เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนนะครับและเดี๋ยวไปร้านอื่นกันต่อ น่ากินมากเลย เดี๋ยวเรากินกันก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นว่ามีอะไรอีก ตอนนี้เราก็มาถึงร้านที่2กันแล้วนะครับเป็นไก่กรอบ
ใช่ค่ะ
ย่านปากคลองตลาดครับ
ใช่ค่ะ
อร่อยมากเลยเดี๋ยว เขามาส่งแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่า มันกรอบขนาดไหนมันหวานขนาดไหนแล้วมันอร่อยขนาดไหน
กรึบเลยค่ะ
น้อยหน่าชอบกินมากเลยร้านเนี้ย โหให้พามากินให้พามากินอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาแล้วจะกินให้ดูว่าอร่อยขนาดไหน
พ่อมันไม่พูด
นี่เราก็มาถึงร้านที่2กันแล้วนะครับ
นี่ค่ะ
ไก่กรอบ ไก่หวานตลาดปากคลองตลาดครับ
น่ากินมาก
น่ากินมากหวานเจี๊ยบ
เคยกินแล้วค่ะ
ให้ดู ให้ดู หวานมาก
หอมมากเลยค่ะ
เดี๋ยวลองชิมก่อน
ปัน
อย่างกรอบแบบ อร่อยปะ หวานเจี๊ยบเลย วันนี้เราจะเดินสายกินสัก3ร้านนะครับ
ใช่ค่ะ
4ร้านคงจะไม่ทันไปทำงานไม่ทัน
น้องก้องกลับก่อนค่ะ หยดเลยค่ะ แซ่บนะคะ
ขนาดนี้ครับ
หยดเลยค่ะ แซ่บนะคะ
ขนาดนี้ครับ
ใครผ่านไปผ่านมาแวะทานได้นะครับ เดี๋ยวเราขอไปกินกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปร้านที่3เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่า เราจะไปร้านไหน ในเมืองกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้นะคะแล้วก็โค้ช3ที
ตอนนี้นะครับของที่เรากิน อย่างที่3ก็มาแล้ว
หอมมากเลยค่ะ
ปลาหมึกเยาวราชปลาหมึกย่างครับแซ่บเด็กๆกินไม่ได้นะครับต้องผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ เด็กต้องอดใจโตก่อนนะคะ
เอาไหมล่ะดูนะครับรีวิว
น่ากินมาก
น่ากินมาก พริกอย่างจะ ปลาหมึกไข่ครับ
ตอนนี้
ที่ร้านเยาวราช
3ที่แล้วนะคะ
วันนี้ก็ครบ3ที่แล้ว
แต่เราก็จะกลับบ้านแล้วนะ
แต่ถ้าผ่านอะไรเจออะไรแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งว่าแต่ถ้าไม่เจอก็กลับบ้าน
กลับบ้านค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปทานกันก่อนนะ อาจจะเจอคลิปต่อไปเลยนะครับ คลิปนี้น่าจะพอแค่นี้แล้วนะครับ น้องแตงโมร้องมากเลยครับ บ๊ายบายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ฝากกดติดตามช่องพวกเราด้วยนะครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน จะพัฒนาไปเรื่อยๆแบบไม่มีหยุดยั้งนะครับ เชื่อใจกันนะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ